Eight kilometers.
ค่ะ ก็มาดู บรรยากาศอีก เอ่อ รอบๆข้างอีกเอ่อ ครั้งหนึ่งนะคะ จากนี้ไปก็ประมาณอีก แปดกิโลค่ะถึง จากนี้ไปก็ประมาณแปดกิโลถึงนี่ถนนใหญ่ ที่จะไป ซื้อหมูอะค่ะ ก็ จะให้ดู บรรยากาศ ฝั่งนู้นก็ดูไม่ถนัดอะค่ะ ดูฝั่งนี้ก็จ้าแดด <laughs> ก็ เดี๋ยวเมื่อกี้ อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอบอกนะคะ เนี่ยบริเวณนี้ เนี่ยจะซื้อรถมีรถขาย จะซื้อรถปิกอัพ จะซื้อรถเก๋ง เนี่ยค่ะตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยเขาวางรถไว้ขายอะค่ะเขาวางรถไว้ขายแล้วคุณก็ไป search ทางเน็ตแล้วก็เข้ามาดูได้อะค่ะ ตรงที่เมื่อกี้ที่รถเยอะๆอะค่ะ ก็เมื่อกี้แฟนเขาบอกว่า เขา จะซื้อหมูเสร็จ เนี่ยก็เป็นท้องทุ่งอะค่ะ เขาจะซื้อหมูเสร็จ แล้วก็ ซื้อหมูเสร็จเขาก็ จะไปเยอรมันต่อ ไปเยอรมันต่อไปซื้อไวน์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศแถวแถวเยอรมันมาฝากกันนะคะ จะได้แบบว่าดูพร้อมๆกันไปเลย ต้องขอโทษนะคะ เพราะว่าบางทีรถ รถใหญ่มันบังอ่ะ เอก็เลยต้องขยับเอ่อขยับกล้องอะค่ะ ถ้าถ้าไม่นิ่งยังไงก็ต้องขอโทษนะคะ อืมอยากให้เห็นบรรยากาศอะค่ะว่าเป็นยังไงอืม ก็เนี่ยค่ะ ก็ดูเรื่อยๆค่ะ นี่แหละค่ะฮอลแลนด์ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นเพาะปลูกนะคะ ก็จะมีถ้าเขาไม่เพาะปลูกข้าวโพดเขาก็จะเพาะปลูกเอ่อหญ้าสำหรับวัว แล้วก็เขาจะเพาะปลูกเอ่อ พวกพวกอาหารที่ที่ที่เราทานกันพวกผลผลไม้พวกพวกพวกเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยม้าค่ะ เนี่ยโรงเก็บคอกม้าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยม้าค่ะ ก็ตอนนี้อ่ะเลี้ยงโรงเลี้ยงม้าค่ะ นี่ก็จะเป็นผักนี่เห็นไหมคะ เนี่ยแปลงผักเขาจะปลูกแปลงผักอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เริ่มเข้าเอ่อหน้าใบไม้ร่วงแล้วเขาก็จะทำการปลูกได้เลย เพราะแดดมันส่องแล้วค่ะ มันไม่หนาวแล้ว แต่เขาบอกเลยนะคะ ว่าพวกเชอร์รี่เนี่ยอะไรเนี่ย พวกนี้จะทนมากเลยค่ะ เขาเป็นแบบว่า เป็นอะไรที่แบบว่า ทนน่ะ เป็นอะไรที่เป็นเป็นพืชที่ทนทนหนาวอะเพราะว่า พืชไหนที่ทนสภาพแถบยุโรปได้อะก็เป็นพืชที่แบบว่า แถบยุโรปอะสามารถเพาะปลูกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเอ๋หลบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีรถสิบล้อ ก็อยากให้ดูวิวกันเยอะๆอะค่ะ จะได้แบบว่าไม่เหงา จะได้ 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 จะได้ดูแล้วก็เอ๋ก็จะอธิบายไปด้วยว่าเป็นยังไงอะไรแบบไหนอะค่ะ ก็ นี่ก็จะเป็นโรง เนี่ย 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 จะเป็นโรงเลี้ยงหมู อัน this is farm from an varken เด้
Ja.
อ่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฟาร์มเลี้ยงหมูเนี่ย เนี่ยฟาร์มเลี้ยงวัวค่ะ เนี่ยฟาร์มเลี้ยงไก่ เนี่ยติดติดกันเลยค่ะ ฟาร์มเนี่ยติดติดกันเลยเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อาจจะเป็นบริษัทเดียวกันหรือเจ้าของเดียวกันก็ได้นะคะ เพราะว่านี่ก็จะเป็นโรงงานค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นโรงงาน เนี่ยค่ะ ฮอลแลนด์เนี่ย คุณจะทำอะไรต้องติดติดกันนะคะ อย่างสมมติโซนบ้านนี่ก็คือโซนบ้าน โซนโรงงานก็คือโซนโรงงานไปเลย แล้วโซนพวกฟาร์มนี้ก็จะเป็นโซนพวกฟาร์มไปเลย คุณไม่สามารถเอาโซนเอาโซนบ้านมามาเป็นโซนโรงงานหรือมาเป็นโซนฟาร์มได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะเขาไม่อนุญาตค่ะ นี่เราติดไฟแดงอะนะคะ ก็เนี่ยค่ะออสเตินอีกสองกิโลค่ะ ก็ติดไฟแดง แล้วทีนี้ก็เขาถือเขาเขาไม่อนุญาตนะคะว่าเขาจะแยกเป็นโซนโซนเลย แล้วเขาจะแยกเป็นโซนโซนเลยอะค่ะ แล้วเอ่อไม่อนุญาตนะคะ เนี่ยแถบเนี้ยโซนโรงงานโซนฟาร์มโซนอะไรทั้งนั้นนะคะอืม แล้วไม่อนุญาตที่ไม่อนุญาตแบบไหน ไม่อนุญาตหมู่บ้านจัดสรรขึ้นในโซนโซนนั้น อย่างบ้านเราเนี่ย โอ้โห โซนแถบชานเมืองอะเมื่อก่อนจะเป็นแถวปทุมธานีใช่ไหมคะ เมื่อก่อนจะเป็นโหท้องไร่ท้องนาเดี๋ยวนี้หมู่บ้านจัดสรรขึ้นเต็มอ่าเดี๋ยวนี้แต่ว่าที่ฮอลแลนด์นี่ไม่นะคะ เนี่ยจะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ที่ฮอลแลนด์นี่ไม่นะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นโซน โซนในเมืองก็คือโซนในเมือง โซนนอกเมืองก็คือโซนนอกเมือง โซนปลูกผักก็คือโซนปลูกผัก แล้วเขาจะคุม คุมตรงไหน คุม คุมอ่าแบบว่าไม่ให้ คุมไม่ให้เอาโซนปลูกผักไปปลูกบ้าน เขาไม่อนุญาตค่ะ เขาไม่อนุญาต เพราะฉะนั้นเขาจะควบคุมการนำเข้าและการนำออก เพราะรัฐบาลที่นี่เขาเหมือนเหมือนประมาณว่าเข้มงวดอะค่ะ เข้มงวด เข้มงวดตรงไหน เข้มงวดตรง อ่า เข้มงวดตรงที่ว่าถ้าเขาเอาโซนปลูกผักหรือปลูกผลไม้ เนี่ยเป็นโซนโรงงานทั้งนั้นนะคะ ผลิตรถ ผลิตรถพวกโชว์รูมรถเนี่ยค่ะ อ่า นี่กำลังกำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เราเอกำลังจะเข้าไปเอ่อซื้อหมูข้างในแล้วค่ะ แล้วก็เอ่อเมื่อกี้ถึง